สวัสดีครับฮานอย วี ไอ พี วันนี้ มีใครนอมา <laughs> อ้าว
อะไรเนี่ย
<laughs> ดุชิตา ดุชิตา <laughs> ลูกสาว ดุชิตา <laughs> ครับมาเบิ่งแม่ย่าได้เลขยังนอมานี่มาฝากอ่ะ ฮานอย วี ไอ พี อังคารที่สาม วี ไอ พี วี ไอ พี ครับกำลังฉีดเป่า ลงเหล็กพอ เหล็กข้างหลัง
อืมเจอกับสามขาว
หนึ่งสามเลย เลขวันเลขวันครับเลขวัน
ลืมเลขหลายตัว สามสี่นั่นเนี่ย
พ่อเขาขายก๋วยเตี๋ยวหรือยัง
อืม อืม ครับฉีดเป่าฉีดเป่า
อืม เอาอีก
เขียนบอทันแล้วครับ บอทันจบบอทันจบ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง เลขวันบ่
อืม
แปดหนึ่งหนึ่งแปดก็เขียนไปแล้ว
ใส่ โอ้ยเนาะ มันทำไมไม่เห็น
เจ็ดโตแล้ว ครับ
พ่อ
พออ่าเลขวิ่ง
พ่อ วิ่ง
สีแดงแรงฤทธิ์ครับสีแดงแรงฤทธิ์
ศูนย์ อะไร
สิบศูนย์กับหนึ่ง
ห่วย คือเป็นอย่างไร
ครับขีดขีดเดียวครับ
อ้าวตัวนี้คือผมเป็นศูนย์เก้า
<laughs> อ่ะ แปดโตครับมีสามสี่ศูนย์เก้าแปดเก้า สามเจ็ดสี่ห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปด เลขวิ่งก็มีศูนย์กับหนึ่งครับ
อืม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 
เอาเลยครับสามเจ็ด อ่ะโชว์โชว์กันมาเราเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันครับ แม่ย่าพารวยสวัสดีครับ